ป้าละม่อมหญิงสูงวัย 65 ปีอาศัยอยู่กับหลานสาววัยมหาวิทยาลัยเธอเป็นคนชอบซื้อของออนไลน์แต่ไม่ถนัดเทคโนโลยีวันหนึ่งเธอเห็นโฆษณาสินค้าบน Facebook ที่เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมราคาถูกมากซึ่งเป็นกระเป๋าที่เธออยากได้มานาน แม้หลานสาวจะเตือนว่าราคามันถูกเกินไปแต่ป้าละม่อมเชื่อว่ามันเป็นโปรโมชั่นพิเศษเธอจึงตัดสินใจโอนเงินให้แม่ค้าออนไลน์ผ่านแชทไลน์โดยไม่ใช้แพลตฟอร์มที่มีระบบป้องกัน แต่เมื่อสินค้ามาถึงเธอกลับพบว่าเป็นกระเป๋าปลอมราคาถูกพยายามติดต่อกลับไปแต่แม่ค้าบล็อกทุกช่องทางแล้ว ป้าละม่อมรู้สึกเสียใจและโกรธตัวเองเธอพยายามแจ้งความแต่ตำรวจบอกว่าเงินที่โอนไปแล้วแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะตามคืน ด้วยความเจ็บใจหลานสาวของเธอจึงช่วยสืบหาความจริงและพบว่าบัญชีธนาคารที่รับโอนเป็นบัญชีม้าซึ่งมิจฉาชีพใช้หลอกลวงเหยื่อหลายรายหลานสาวจึงตัดสินใจโพสต์เรื่องราวลงโซเชียลเพื่อเตือนภัยคนอื่น เรื่องราวกลายเป็นกระแสบนอินเทอร์เน็ตจนทำให้มิจฉาชีพออกมาปฏิเสธและพยายามข่มขู่พวกเธอ